โอ้โห สโคนอะไร ยี่สิบ กิโลแคล ใช่ค่ะทุกคนนี่คือเรื่องจริง เพราะว่าเมนูนี้คือสโคนมะพร้าวไฟเบอร์นั่นเองค่ะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่หมิวคิดเองเลยนะคะ และที่สำคัญเมนูนี้เนี่ยไม่มีแป้งสาลีใดๆเลยค่ะ ไม่มีเนย นมไข่ น้ำมันน้ำตาล และแป้งอัลมอนด์ gluten free ท่านไหนแพ้ถั่วก็สามารถทานได้นะคะ และที่สำคัญเมนูนี้ keto low carb หรือว่า clean หรือว่าท่านไหนที่ต้องการดูแลสุขภาพลดน้ำหนักก็สามารถทานได้สบายใจได้เลยค่ะ หนึ่งชิ้นไม่เกิน ยี่สิบ กิโลแคลอรี่ วัตถุดิบหลักทำมาจากโอ๊ตไฟเบอร์ erythritol นะคะ และแป้งมะพร้าวเพียงเล็กน้อยค่ะทุกคน เนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ หนึบนิดๆ ยิ่งทานเย็นๆ ยิ่งอร่อยค่ะ ทานคู่แยมหรือว่าเนยถั่วเนี่ยหมิวบอกเลยค่ะว่าฟินมาก เหมาะกับพลังงานสุดๆไปเลยนะคะ หมิวแนะนำเลยค่ะว่าถ้าท่านไหนเนี่ยต้องการทานขนมนะคะ แล้วก็อยากได้ขนมที่พลังงานไม่สูง หมิวก็แนะนำเป็นเมนูนี้ หมิวแค่ลองให้ลูกค้า test นะคะ จนลูกค้ามาสั่งเหมาเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นเซตของลูกค้านะคะ ที่เขาสั่งเหมาหมิวก็แอบได้ชิมประมาณสองชิ้นนะคะ เพราะว่าโดนจองเหมาไปหมดเลยนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านไหนต้องการสนใจหรืออยากสั่งทำเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ นี่วันนี้เอามาโชว์ทุกคนก่อน ขอบคุณค่ะ